นายกรัฐมนตรีสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาคำจำกัดความคนรวยคืออะไร หลังมีผู้ทักท้วงคนรวยไม่ควรได้รับแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต มองบางภาคส่วนที่ไม่เดือดร้อนก็อาจไม่ต้องรับ นำฐานข้อมูลแอปเป๋าตังมาใช้ ยืนยันจ่ายรวดเดียวเม็ดเงินใหญ่ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจแท้จริง ประธานคณะกรรมาธิการการปกครองเผยกรมการปกครองจัดทำรายชื่อผู้มีอิทธิพลพบ 66 จังหวัดเป็นพื้นที่สีเหลือง มีผู้มีอิทธิพลมากกว่า 180 รายชื่อ ตามต่อเจ้าหน้าที่เข้าจับกุม พูดคุยให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวนายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีขันน็อตปปท.ห้ามดองเรื่องต้องทำให้เร็ว พร้อมสนับสนุนแก้กฎหมายเต็มที่ ขณะที่เลขาธิการปปท.สะท้อนปัญหายังเช่าตึกสำนักงาน ขอเพิ่มบุคลากร 200 คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกำชับสถานศึกษาเฝ้าระวังการขายขนมลูกอมลูกกลิ้งรอบโรงเรียน หวั่นส่งผลต่อสุขภาพของนักเรียน รัฐบาลเดินหน้าแผนสร้างดาวเทียมทีออส 3 ดันวงการอวกาศไทยก้าวหน้า ชวนประชาชนร่วมงานสัปดาห์อวกาศแห่งชาติ เติมความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม